เสียงฝนกระทบกระจกหน้าต่าง เย็นเยียบและหนักแน่น กลิ่นอับของห้องใต้ดินเก่าคลุ้งไปทั่ว เด็กหญิงในชุดดำยืนอยู่กลางห้อง หน้ากากสีเงินปิดบังใบหน้า ดวงตาเดียวที่มองเห็นเปล่งประกายด้วยความเยือกเย็น ภาพความทรงจำกลับมา เสียงกรีดร้องของแม่ เลือดไหลนองพื้น เปียกนิ้วเท้าของเธอในวัย6 ขวบ เธอซ่อนอยู่ใต้โต๊ะไม้ แขนเล็กๆกอดตุ๊กตาหมีแน่น หวังว่าจะไม่มีใครเห็น แต่มือเปื้อนเลือดยื่นเข้ามาใกล้ กลิ่นคาวคลุ้งจนแทบอาเจียน เด็กหญิงหลับตาแน่นร่างกายสั่นระริก แล้วทุกอย่างเงียบลง เสียงฝนหยุดตก เธอรอดมาได้เพียงคนเดียว ผ่านไป15 ปี เธอชื่อไนท์สุดยอดสายลับขององค์กรลับ ฝึกฝนโดยมือสังหารระดับโลก ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความกลัว มีเพียงเป้าหมายเดียว แก้แค้น เธอกลับมายังเมืองที่เต็มไปด้วยบาดแผลในอดีต อาคารเก่าหลังเดิมยังตั้งอยู่ ผนังมีรอยกระสุนจาง หาหะ เหมือนยังจดจำความโหดร้ายวันนั้นได้ ในก้าวช้าๆเข้าไป รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ดัง กึกกึกในมือของเธอมีมีดเล่มเล็ก คมพอจะเฉือนกระดูกได้อย่างง่ายดาย เธอสูดลมหายใจ กลิ่นไม้เน่าและฝุ่นทำให้ปอดแสบ เสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน ใครบางคนยังอยู่ที่นี่ เธอหยุดนิ่ง ทุกกล้ามเนื้อของเธอตึงเครียด แล้วประตูเปิด ชายชราผมขาวเดินออกมา แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน แต่เธอจำเขาได้ทันที เขาคือหัวหน้าทีมสังหารในคืนนั้น มือสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังแข็งกร้าวเหมือนเดิม เธอถอดหน้ากากออก เผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่ข้างแก้ม แผลที่เขาทำไว้เมื่อ15 ปีก่อน เขาถอยหลัง แต่ช้าเกินไป เธอพูดเพียงคำเดียว เสียงเบาแต่เฉียบคม จำฉันได้ไหม เขานิ่ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นสำนึกผิด แต่ไม่มีคำขอโทษใดๆออกมาจากปากนายยกมีดขึ้น ปลายคมแวววาวในแสงไฟสลัว มือของเธอไม่สั่นแม้แต่น้อย ข้างนอก ฝนเริ่มตกอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น เลือดหยดแรกกระเซ็นลงบนพื้นไม้เก่า กลิ่นคาวแรงแทรกเข้ามาในอากาศอีกครั้ง เหมือนวันนั้นไม่มีวันผ่านไป เธอไม่ร้องไห้ เธอไม่ยิ้ม มีเพียงสายตาว่างเปล่า เสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อไป แต่เวลาของชายคนนั้นหยุดนิ่งแล้ว ในหันหลัง เดินออกไปในความมืด เงาของเธอละลายไปกับสายฝนที่ตกหนัก ประตูปิดลงเอง ช้า หาหะ เหมือนมีใครดันจากด้านใน เสียงเดียวที่เหลืออยู่ คือน้ำหยดจากปลายมีด และเสียงหัวใจของเธอที่เต้นช้าแต่มั่นคง เธอยังไม่จบภารกิจ ยังมีอีกหลายคนที่ต้องชดใช้ ในเดินลัดเลาะไปตามตรอกแคบ ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะแปลกประหลาด เหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังหายใจ กลิ่นควันจากโรงงานลอยปะปนกับกลิ่นเลือด เธอไม่หันกลับไปมอง ไม่มีเหตุผลที่จะเสียดาย ในมือขวาเธอกำมีดแน่น มือซ้ายหยิบภาพถ่ายเก่า ชายอีก3คนในภาพ คือเป้าหมายต่อไป ภาพสั่นเล็กน้อยในมือเธอ เพราะฝนหรือเพราะความโกรธเธอไม่แน่ใจ เธอหยุดยืนหน้าร้านอาหารร้าง ป้ายไม้ผุพังแกว่งไปมาตามลม นี่คือจุดนัดพบของพวกเขาในอดีต ประตูปิดตาย แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดออกมา เสียงที่เธอไม่มีวันลืม เสียงที่เคยหัวเราะขณะฆ่าคนเป็นสิบ เธอก้มลง ใช้ใบมีดงัดแผ่นไม้ตรงฐานประตู แล้วสอดตัวเข้าไปข้างในอย่างเงียบเชียบ ภายในมืดสนิท กลิ่นเนื้ออย่างเก่าที่เน่าแล้วติดอยู่ตามผนัง เสียงก้าวเท้าของชายสองคนดังใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ เธอหมอบต่ำหลังโต๊ะ ปลายนิ้วสัมผัสถึงรอยเลือดแห้งบนพื้น ทุกอย่างในที่นี่เป็นเหมือนฉากซ้ำจากอดีต แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เฮ้ฉันได้ยินอะไรบางอย่าง ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ ปืนอยู่ในมือ แต่สายตาไม่เฉียบเหมือนเมื่อก่อน นายขยับ รวดเร็วและเงียบงัน เธอกระโดดขึ้นแทงมีดเข้าใต้คางเขา เลือดพุ่งเป็นเส้น อุ่นและหนืดไหลลงบนแขนของเธอ ชายอีกคนหันมาทัน ชักปืนขึ้นยิง กระสุนเฉียดไหล่เธอ ความเจ็บแปลบเหมือนไฟลุก แต่เธอไม่หยุด เธอปามีดเล่มที่สอง มันเสียบเข้าที่ลูกตาของเขา เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วห้อง เธอหยิบปืนขึ้นจากพื้น เดินเข้าไปใกล้ แล้วลั่นไกไม่มีคำพูด ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงความเงียบหลังเสียงปืนจางหายไป ตอนนี้ เหลือแค่คนสุดท้าย หัวหน้าใหญ่ ผู้สั่งฆ่าครอบครัวเธอในคืนนั้น เขาอยู่ไม่ไกล เพียงแค่ข้ามสะพาน ในบ้านหลังหนึ่งที่เธอเคยเรียกว่าบ้าน สะพานไม้เก่าครวญครางใต้ฝ่าเท้าเธอ น้ำใต้สะพานไหลเชี่ยว เสียงน้ำกระทบหินดังคล้ายเสียงกระซิบ บ้านหลังนั้นยังเหมือนเดิม หลังคาสังกะสีสนิมเกาะ หน้าต่างบานหนึ่งแตก แสงไฟสลัวลอดออกมาจากภายใน นายหยุดยืน ลมหายใจของเธอช้า แต่หัวใจเต้นแรง มือของเธอชุ่มเหงื่อ ไหล่ซ้ายที่ถูกยิงยังเจ็บ แต่เธอไม่รู้สึกอะไรแล้ว เธอผลักประตูเข้าไป บานไม้ส่งเสียงเอ็ดเบา หาหะ ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้โยก สายตาจับจ้องไปที่รูปถ่ายในมือ เป็นภาพครอบครัวของเธอเอง เขาเงยหน้าขึ้น ช้า หาหะ ใบหน้าที่เธอจำได้ขึ้นใจ เต็มไปด้วยริ้วรอย แต่ดวงตายังเหมือนเดิม เย็นชาและไม่รู้สึกผิด เจ้าหนู เขากล่าวเสียงแผ่ว ในที่สุดก็มา เธอไม่ตอบ ปืนในมือของเธอยกขึ้น เล็งตรงหัวใจของเขา แต่เขาไม่ขยับ ไม่แสดงความกลัว มีเพียงรอยยิ้มจาง หาหะ แกไม่ใช่เด็กคนนั้นแล้ว เขากล่าว แกคือปีศาจที่ฉันสร้างขึ้น คำนั้นเหมือนคมมีด บาดลึกลงในความทรงจำ ในกัดฟัน นิ้วแตะไกปืน แต่เธอลังเล เขาเอนตัวไปข้างหน้า วางรูปถ่ายไว้บนโต๊ะ จากนั้นพูดต่อ ฆ่าฉันสิถ้าแกคิดว่ามันจะเปลี่ยนอดีตได้ เสียงนาฬิกาบนผนังดัง ติ๊กต๊อก เธอยืนอยู่นิ่ง ทุกอย่างเหมือนหยุด ความเงียบหนาหนัก ลมหายใจของเธอถี่ขึ้น แล้ว แล้ว เธอก็ลั่นไกเสียงปืนก้องไปทั่วห้อง นกกระจอกบนหลังคากระพือปีกหนี ร่างของชายชราสะบัดไปด้านหลัง เลือดไหลช้าๆจากกลางอก สีแดงเข้มแผ่ซึมทั่วเสื้อเชิ้ตสีซีด เขายิ้ม แม้กระทั่งตอนที่ร่างไร้วิญญาณทรุดลงกับพื้น ดวงตายังเปิดอยู่ จ้องมองไปที่เธอไม่กระพริบ ไนท์ยืนอยู่ตรงนั้น เหงื่อไหลลงข้างแก้ม มือที่ถือปืนสั่นเล็กน้อย เธอก้าวไปข้างหน้า หยิบรูปถ่ายจากโต๊ะ กระดาษเปียกเลือดที่หยดลงมาเป็นทาง ภาพครอบครัวของเธอถูกย้อมด้วยสีแดง เธอมองมันนิ่งนาน ไม่รู้ว่าความว่างเปล่าในอกคือความโล่งใจหรือความเจ็บปวด เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น เธอกดรับ เสียงจากปลายสายเรียบเย็น ภารกิจเสร็จสิ้นหรือยัง เธอตอบเบา หาหะ เขาตายแล้ว ดี เสียงนั้นพูดต่อ เตรียมตัวให้พร้อมเป้าหมายถัดไปอยู่ในโตเกียว เธอเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วกล่าว ส่งรายละเอียดมา เธอวางสาย ยัดรูปถ่ายเปื้อนเลือดลงในเสื้อ ก่อนจะเดินออกจากบ้าน สายฝนยังตก เธอไม่หลบ ร่างของเธอเปียกชุ่ม แต่แผ่นหลังยังตั้งตรง ไม่มีใครในหมู่บ้านนี้จำเธอได้อีกแล้ว แต่เธอจำทุกคน ทุกใบหน้า ทุกเสียงกรีดร้อง ทุกหยดเลือด แสงฟ้าแลบฉายเงาร่างของเธอไว้บนถนนเปียก แวบหนึ่ง เธอดูไม่ต่างจากวิญญาณที่ล่องลอยกลับมาเพื่อเอาคืน ภารกิจของไนท์ยังไม่จบ แต่บางสิ่งในตัวเธอได้เปลี่ยนไปแล้ว เธอกลับถึงห้องพักในกรุงเทพ อพาร์ตเมนต์ชั้น 16 ไม่มีใครรู้จักชื่อจริงของเธอ แม้แต่ในองค์กร ห้องมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่กระพริบ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เป้าหมาย ดร.ฮารุโตะ ยามาดะ ตำแหน่ง โตเกียว ระดับภัยคุกคาม สูงสุด ไนท์นั่งลง ข้อมือซ้ายเปิดฝาแผล เลือดไหลซึมออกจากบาดแผลเดิม เธอจ้องมันนิ่ง หาหะ ความเจ็บทำให้เธอรู้ว่ายังมีชีวิต แต่หัวใจกลับชา ไม่รู้สึกอีกแล้วว่าทำไปเพื่ออะไร แต่ชื่อฮารุโตะทำให้สายตาของเธอแข็ง วะ ขึ้น ชายที่อยู่เบื้องหลังการล้างเผ่าพันธุ์ในโครงการลับ ชายที่สั่งให้ใช้เด็กเป็นเครื่องมือทดลอง หนึ่งในเหยื่อ คือพี่ชายของเธอเอง ภาพในความทรงจำชัดเจนยิ่งกว่าไฟล์ใดๆในคอมพิวเตอร์ เสียงกรีดร้องของพี่ชาย ถูกมัดกับเตียงเหล็ก เข็มฉีดยาเสียบเข้ากล้ามเนื้อ กลิ่นยาปะปนกับกลิ่นไหม้ของผิวหนัง เธอได้แต่ดูอยู่หลังบานกระจกหนา เด็กอายุ7 ขวบ ไร้กำลังไร้เสียง ตอนนี้เธอไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกต่อไป ตอนนี้เธอคืออาวุธ เธอลุกขึ้น เปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บมีดพกปืน หยิบพาสปอร์ตปลอมใส่กระเป๋า เธอมองกระจก เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวประบ่าใบหน้าไร้อารมณ์ แต่ในดวงตา คือไฟ เธอปิดไฟ เปิดประตู เดินออกจากห้อง เสียงประตูล็อกตามหลัง เหมือนปิดผนึกอดีตอีกครั้ง แต่เธอรู้ดี อดีตไม่เคยเงียบ มันแค่ซ่อนตัวรอเวลาจะระเบิด และตอนนี้ เธอกำลังมุ่งหน้าไปหาไฟอีกครั้ง สนามบินสุวรรณภูมิเต็มไปด้วยผู้คน เสียงประกาศดังซ้ำซ้อน กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเหงื่อและกลิ่นกาแฟอบอวลในอากาศ ในเดินผ่านฝูงชน ดวงตากวาดมองไปรอบๆอย่างระวัง ทุกคนดูวุ่นวาย แต่ไม่มีใครทันสังเกตว่าเธอพกอาวุธ เธอผ่านด่านตรวจ ใช้บัตรประชาชนปลอม เจ้าหน้าที่เพียงพยักหน้า ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงตรงหน้า คือเครื่องจักรสังหาร บนเครื่องบิน เธอนั่งริมหน้าต่าง มองออกไปยังรันเวย์ยามค่ำ ไฟวิ่งเป็นเส้นยาว เหมือนความทรงจำที่ไม่มีวันจาง เที่ยวบิน TG 642 มุ่งสู่โตเกียว เมืองที่สว่างไสวด้วยเทคโนโลยี แต่ภายในเต็มไปด้วยความมืดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เธอหลับตาลงช้า หาหะ ในฝัน เธอยังได้ยินเสียงพี่ชายเรียก เสียงนั้นแผ่วเบา อ้อนวอน ขอโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะมีชีวิต เธอสะดุ้งตื่นเมื่อเครื่องบินเริ่มลดระดับ ดวงตาของเธอแข็งขึ้นทันที พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมา สนามบินนาริตะในฤดูหนาว หนาวเย็นแต่ไม่เท่าความแค้นในใจเธอ เธอสวมผ้าพันคอ เดินออกจากสนามบินพร้อมกับฝนหิมะโปรยเบา หาหะ เป้าหมายของเธอ อยู่ในตึกกระจกสูงในชินจูกุ ภายใต้ชื่อบริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง แต่เบื้องหลัง คือห้องทดลองมนุษย์ เธอรู้รหัสผ่าน รู้เวลาการเข้าออก รู้แม้กระทั่งว่าห้องทดลองอยู่ชั้นไหน สิ่งที่เธอไม่รู้ คือเขารู้ว่าเธอกำลังมา ในเงามืดของห้องบัญชาการ ดร.ฮารุโตะนั่งจิบชา จ้องมอนิเตอร์ที่แสดงภาพสนามบิน ภาพของไนท์ปรากฏชัดเจน เขายิ้มบาง หาหะ เด็กคนนั้นโตแล้วสินะ ชินจูกุยามค่ำคืน ตึกสูงแต่เมฆส่องแสงสะท้อนหิมะที่ตกโปรย ไนท์ยืนอยู่หน้าตึกของบริษัทเงามืด มือของเธอกำด้ามปืนแน่น แต่หัวใจเต้นช้าลง นี่คือจุดจบ หรือคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ เธอเข้าไปในอาคาร ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นช้า หาหะ เลขดิจิทัลนับทีละชั้น ในแต่ละชั้น ภาพอดีตของเธอก็ย้อนกลับมาทีละช็อต เสียงกรีดร้อง กลิ่นเลือด ความกลัวในดวงตาเด็กน้อย เมื่อประตูลิฟต์เปิด ชั้น 49 แสงสลัว กล้องวงจรปิดเฝ้าจับภาพเธอไว้ ประตูห้องวิจัยเปิดออก ภายในเงียบ เครื่องจักรเรียงราย แสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์กระพริบเบา หาหะ และเขา ด็อกเตอร์ฮารุโตะ ยืนอยู่กลางห้อง สวมเสื้อกาวขาวสะอาด แต่หัวใจของเขา เปื้อนเลือดมากกว่าสิ่งใดบนโลก เธอมาจริงๆ เขากล่าวเบา หาหะ เหมือนเจอเพื่อนเก่า นายกปืนขึ้น แต่เขาไม่ขยับ ไม่อ้อนวอน ไม่ปฏิเสธความผิด ฉันรู้ว่าเธอจะมาถึงจุดนี้ และฉันหวังว่าเธอจะทำในสิ่งที่ฉันไม่สามารถทำได้ คำพูดของเขาชะลอการลั่นไกของเธอ หยุดวงจรนี้ เขาพูด จบมันตรงนี้ อย่าให้ความแค้นอีกพันชีวิตเกิดขึ้นจากเธอ เธอยืนนิ่ง น้ำตาหนึ่งหยดไหลลงข้างแก้ม ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเธอไม่เหลือความโกรธอีกแล้ว เธอลดปืนลง เดินเข้าไปใกล้ สบตาเขา แล้วพูด จบมันด้วยความจริง เธอหยิบแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ ไฟล์ทุกไฟล์ของการทดลอง ถูกปล่อยออกสู่โลกออนไลน์ ชื่อ ภาพ หลักฐาน ทุกอย่างจะเปิดเผย เสียงสัญญาณเตือนดังทั่วตึก ตำรวจญี่ปุ่นกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ ไนท์หันหลังกลับ เดินออกจากห้อง ทิ้งด็อกเตอร์ฮารุโตะไว้กับความจริงที่เขาสร้างเอง เมื่อเธอออกมาสู่ถนน หิมะยังตก แต่แสงไฟดูอุ่นกว่าที่เคย เธอไม่ใช่สายลับอีกต่อไป ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่นักล่า เธอคือคนที่รอด และเลือกจะไม่ฆ่า จุดจบของความแค้น ไม่ใช่เสียงปืน แต่คือการให้อีกฝ่ายได้เผชิญหน้ากับความจริง และสำหรับไนท์นั่นคือชัยชนะสูงสุดแล้ว